สบายดีพี่น้อง
เนี่ยภาษาไทยแต่ป้าป้า ป้าโทรโทรศัพท์ยังไม่ติด
ได้ช่องมาป้าป้าพี่น้องเอ้ยช่องหยังก็เจ้าเอิ้นช่องหยังเอ้ยกฐินบ่
เอาเวท
ช่องพระเวท
ไม่ได้
ช่องบุญพระเวทพี่น้อง ลูกเขยหล่าจักสิแม่นของเขยหล่าหรือบ่เด้อ
ไอ้เป้ง เป้ง
ลูกเขยหล่าชื่อนะ
ชื่อว่าลูกเขยหล่า
นี่บอกบ้านตอนที่น้องเห็นคนนี้ไม่นี่บอกว่าคนนี้
ท่านลูกเขยหล่า สงสัยสิเป็นน้องมังกรบ่ ท่านลูกเขยหล่านี่
บอกใช่ไหม
ชื่อได้เนาะ
ดู
ใช่ไหมมินนี่มินนี่เก่งน้องอ่ะ
ต้องใช้ ท้าวมังกรเลยนี่
พอเชื่อที่ยังมัน
ไอ้บักหลาบักหลาเห็นยัง โอ้ยน้องก็บักใจหนึ่งจุ้งจุ้ง
บุญนั้น
น้องก็บักใจ
บ้านสีสว่าง พี่น้องบุญบ้านสีสว่างวันที่เท่าไรเอ่ยในช่องนะ
ที่หก
วันที่หก วันที่หกเมษาเนาะ วันที่หกเมษาพี่น้องเป็นบุญพระเวท
เออแน่
ในครอบครัวเฮือนเฮานี่
ไม่ได้อ่านด้วยนะ
ถึงหมดคู่คน คำแม่นว่าคำแม่นอยากไปเมื่อนะปิดห้านไปหมดคู่คนเลยบ่เหลือจักคน
เขียนมั่วนะนี่รอรอรอพอพอพอ
วันวันวัน
ลุง
พอพอ
แล้วก็ลุงกี้ป้าเทน
หกสิบเฮ้ย ชื่อนี้มันมีจริง
สาวเอื้อยเขยหลา
มา มารอคนดังที่ไทยคำว่า โมเอ้ยโม
ถือหมดคู่คนเลยพี่น้อง
แป๊บ
วันที่หกบุญบ้านสีสว่าง
ร้อยเห็นยังนะอีร้อยเห็นยังนะ
แต่ก่อนสิฮอดวันที่หกกับวันที่สามสิบเอ็ด
ไอ้ติ๊บพวกหมายอ่ะ
สิเป็นบุญบ้านเฮาพี่น้อง
เดี๋ยวลองไปดู อืมเขาแห้ง
ไอ้เติ้ลเออไอ้ มังกร
ได้
มังกรทุญา
รายการบุกินหน่อย
มังกรทุญา มังกรทุญาก็ลูกมังกรทุญา
ใครชื่อน้องเติ้ลไม่มี
อืมน้องกรน้อย เรียกชื่อฉันก็น้องกร
น้องเออ
แก้วมังกร
โอ้ยไม่เอานะ
น้องแก้วมังกรเด้อ
มังกร มังกร
มังกรหยก
ทุญาตีเลย
จ้า
โอ้ยมาที่น้องบ่ได้อาบน้ำบ่คือใส่ชุดเก่า
จ้า อา
คือใส่ชุดเก่า
อาบเอาให้น้อง
ว่าอีหยังก็คือเอามาให้ฟอกหมดแท้
เปลี่ยนสามสูตรพวกแห้งมัน
น้องจี
อืม
เจ้าเอ็ดรูดนะ
เอาเข่าไหมลูก
หมดแล้ว มาจี้เขาจีบได้นี่
แก้เคล็ดพี่น้องเพิ่นว่า
จี้เขาจีบได้
ใส่เสื้ออัน
อุ้ยจีบไหม
ใส่กระโปรงเอื้อย
โอ้ยบ่คืออันกระเทยจ้ะกระโปรงมินนี่กี้ค่ะ
น้องมังกร บาดนี้ก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอาพี่
ท้าวมังกร
โอ้กระดำ
เกิดเดือนมังกรก็เลยเอาชื่อมังกรเลย
น้องเกิดเดือนนี้เหรอ
เดือนนี้ที่ไหนเดือนนี้ก็เดือนเมษาเดือนมีนา
ไม่หมายถึงปีนี้ปีมังกร
ปีมังกรมีที่ไหนโต
อ้าวแล้วบอกสีผู้ออกมาได้ไง
ก็มีที่ปีมังกรก็มี
มีแต่เดือน
เดือนมังกร
เดือนมังกรปีมังกรไม่มี
อ้าวก็มีแต่ปีกระต่ายยังมี
ใครพาจะเอาปีมังกร
น้องถอกเอียงอ่ะนะแม่ติ้ง ว้าทำน้ำหกเหรอ
อ่ะพี่เทนไปรู้มาจากไหนว่ามีปีมังกร
อ้าวไม่เรียนฉลาดเกินคาดไง
ฉลาดเกินตัว
มันจี้เจ้าไม่ใช่ชื่อแล้วไม่ใช่
ยัง ระวังกันมินด้วยมินเห็นยังนะ
ไปเบิ่งเอ้ยดิลูก ได้เงินมาจากบาทร้อยสี่อันไปเล่นบุญน่ะลอย
ลองลองลอง
บ่ได้จักบาท
I love me
อ้าวเขาเจ้าลงมา
I
เขาเจ้ามาขายน้ำแข็งใสเลย
โอ้เสียไปชิ้นมาซื้อให้กิน
ตัวเพราะว่าบ่มีเงิน
อยากอีร้อยอยากน
ก็บ่ได้กินแหละ
ำอยากอีน้อยอยากน
อีลุงกี้ชื่อมากินแล้วน้ำแข็งใส
นี่นี่คืออะไรอ่ะ
ำบ่ให้ห้องอีร้อยบ่ให้น้องอ่องน้องที่เป็นอีร้อยอีละฮะ
น้องมังกรมังกร
หยังลูก
สี่ยี่สิบห้าบาท
กระมัง
สามสิบบาท ชาวพันค่ะ
ไม่ได้ของเล่นนะ เนี่ย
เจเย็นสามสิบ
มังกรแวะมาหาพ่อในตี้เฮ้ย เมื่อคืนนี่ก็โตฮ้อนพี่น้องเอ้ยเสร็จ
ดึงดึง
เสร็จกันเมื่อคืน
น้องน้องจับ
โตฮ้อนเสร็จอ้าบ่กัน แต่มื้อนี้ เศร้าแล้วพี่น้องเศร้าเป็นไข้นะ
เลย
เมื่อคืนนี้โอ้ย
ก็เอาว่านอนเมื่อคืนทั้งรับทั้งพันกับอ๋อเนาะสองเถื่อพุ่นเนาะร้อยคือลูกมาว่าว่าสองเถื่อ เอายังเอายังร้อยนะยัง
บ่ได้รับบ่
คืนนี้เขาให้เทนได้น้ำบ่ได้นอนในห้านได้ลอย ขึ้นไปนอนเฮือน มื้อแดงสงสัยเจ้าสิได้นอนห้านผู้เดียว
ได้ไหม ถูกกันถูกถูกน้องเต้นไปด้วยไหมอ่ะของข้ามจะพูดผู้หญิงหรือผู้ชาย ถูกถูกกัน
อยากได้หยังวะ อยากไล่โทรศัพท์เอื้อ จักมันมันมีมิกกี้เมาส์บ่
แม่มาแล้ว
ของเอ้ยมีมิกกี้เมาส์บ่ลอย
ติ้งอือโซซือ
หัว
ดีจูดีชาชา
ซื้อตอนนี้มันกับบริเมื่อหลินสไลเดอร์เด้อเนาะเฮ้ย
เออ
ไม่ใช่ใช่แล้ว
เอาเจ้าเจ้าบ่ได้เอาเงินมาเลยบ่เดี๋ยวนี้
เนี่ยมีกี่เมา
ก็แล้วว่าเตรียมเงินมาสิขี่สไลเดอร์
เจ๊ดิเงิน ดึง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 
ขอนำไอ้เทนไอ้เทนเงินเต็มถุงอยู่
อ้าวงอกดักเอาเนาะ
อ่ะยกดักยกดัก อ่ะอ่ะตั้งถล่มดูอ่ะตั้งไข่ลมกะบ่ให้กินนมอ่ะตั้งไข่ลมอ่ะตั้งไข่ลมอ่ะตั้งไข่
ตั้งไข่ลมร้อยหาม หาม ตั้งไข่ลม ตั้งไข่ลมเร็วๆเร็วๆบ่มีหม่องจับ ตั้งไข่ลม ตั้งไข่ลม ตั้งไข่ลมตบมือได้ร้อยตบมือเนี่ย ตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมตั้งไข่ลม
อันน้ำน้อยๆนี่นะน้ำนี่
เชื่อตัวนี้เอ้ยใส่ตอนสองปีนี่ ตอนนั้นน่ะยางเลาะอยู่แถวไหนา โหโลนโลนใส่เชิญ
แต่ประมาณใส่ ปีกว่าเนาะ
ปีสองเดือน น้องนี่ปีสองเดือนเอ้ยนี่สองปีสองปีปลาย โหโลน
ซินซิน เออไม่จริงไม่จริงใส่ผัวเจ้าแล้ว
บ่ได้แม่นแม่จริงเลยแม่จริง แต่กี้เอิ้นแม่จริงแม่จริง
แม่จริงแม่จริง น้อยๆเนาะอย่างมาจะเจอ ไม่จริงไม่จริงใส่ผัวเจ้านะ
เสียงเพิ่นกันน้อยๆแหลมๆจ้ะ แม่จริงแม่จริง
ในแม่เพิ่นก็บ่กล้าหาเจ้าแล้วเพิ่น
โอ้ยมือเดียวตอนนี้
เอามาเอามาจะมีสัญญาณไฟ
บาดนี้น้องใส่พี่น้องใส่เอาเข็ดเนาะ ใส่หยังก็ได้ขอแต่ใส่เลยดี มากขนาดไหนของเอื้อย ขายให้น้องซะห้าร้อยกีบ
เอาบ่
เอาไหม
แม่
อันนี้แม่ซื้อกี่พัน
ห้าร้อยกีบห้าร้อยกีบ
ขายให้น้องซะห้าสิบบาทพอได้เล่นสไลเดอร์
ว้าย
เจ้าท่ามือนี่เป็นยังไง
ของน้องอยากได้เนาะอ่ะหมื่นหนึ่งซะหมื่นกีบอ่ะ
อ่ะตั้งขลม
ตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมตั้งไข่ลม ตั้งไข่ลม อยากหาจับเอ้ยจังสิตั้งไข่ลมได้มาจับเด้อตั้งไข่ลม จับจับ หาหมองจับก็ยังว่าเขาชั้นแล้วมันหมอยืนบ่ได้เออ ตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมตั้ง อยากยืนอยู่แต่ต้องหาหมองจับเออ
หาหมองปิ้งเลยตีหมอนี่
เอาเวลามันอยากล่มดิ
เอาซึ่งเอาของเหรอวะ
ตั้งไข่ลมเร็วๆตั้งไข่ลมไหมด้วย
อ่ะลูกลูกเอง
ยับเลย
หาหมองเอื้อยดิ นั่นดีกับป้าวันนี้ตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมตั้งไข่ลมมาปฏิตีเอื้อย
ตัวลงเองเลยเนาะ
อยากได้ยังวะนี่ เห็นยังอันนี้มันขาดแล้วลูก ถุงขาด ถุงขาด ไอ้มังกรเอ้ยถุงขาด อ้าว
ตั้งไข่ลมไหมตั้งไข่ลมไหม
เมื่อยบ่บัดนี้
เอ๊ะแพ้มา
อยากได้ยังลูก
อยากนอนตักแม่
แต่ยังดีบ้าน
อันยังอีลอยอยากได้ยัง
อ่ะกินกินกิน อ่ะนอนนอน โอ้ยคือคอเล็บแท้
ดากผู้ใดน้อนี่เนาะ
บักติง
มากินข้าวนำกันเด้อ
พอติงอ่ะ พอติงอะไร
น้อยๆแพ้ให้น้อง
เขาอยากเลือกมากแค่
โอ้เอื้อยหมอเครียดเรื่องมากแท้ว่าซั่น โอ้ยมันก็ฮ้อนแล้วน้อย
มาเอือ
ถามไผ เราอยู่ซ้ายฉันได้นี่ เออเออถามดอก กูซับสากแบตอยู่
ขโมย
จักรยานไฟฟ้า
ใช่ว่าสิขี่มาซะ
แบดเบิร์ด
โอ้ย
เดียว
บอกแว่มันจูงหนดอยู่แล้ว
มันสิไปไสนะ
ไปไหน ไปไหน
เอาไปได้ไหม ไปอ่ะไป
ไปโลดไปโลดไปโลด
ไปที่ขโมยจักรยานไฟฟ้า
ไปขี่ไปขี่เด่นไปขี่ของคุณทางเด้อ
อืม
นะไปไหมไปไหนจักรยานไฟฟ้าที่ไหนของกระทะ
โอ้ยคันเว้านี่จักหน่อยอ้ายก็มาเลยใกล้ๆนี่
ขี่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  ไม่ติง บักไม่ติง
ให้สิบอกลูกพอดี
พอติง
สิไปไสลูกสิไปไส
เห็ดให้เราเป็นคนยิงหมด
ไปไส บึ้มไส บึ้มไสลูก ไปไส
ไปเห็ดมั่มไม่กินหนึ่งตัวต้มแซ่บ
ให้บักคำนี้
อีร้อยสิกินอยู่ต้มแซ่บ
อีร้อยเห็นมีด
เออ
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
อืมแมวมันหอม
พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าแล้วก็น้องมังกรสบายดี